เปลี่ยนไปอีกชุดหนึ่งแล้ว
อืมเนาะเนี่ยนี่นะฮะในการปรับแต่งรถนะฮะคันนี้ถือว่าสุดจริงๆนะครับนี่ให้ดูแหนบชุดหน้าแม่เจ้า
สองเส้น
สุดยอด โอ้โหดูดิ
สองเส้นครับห้าตันห้า
เฮ้อ
ดู
อันนี้ติดตั้งที่ไหนมาทำเองเลยเปล่าเนี่ย
ทำเองครับผมช่างวาโมดิฟาย
โอ้โห เหลือเชื่อเลยดูดิแหนบเขาใหญ่สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามารีวิวรถหนึ่งคันครับอือหือ ทำไมเสียงท่อมันหอบหอบฮืดฮืดฮันฮาด ฮืดฮืดฮันฮาดอย่างเงี้ย
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
หายใจไม่ออกครับ
มันหายใจไม่ออกเหรอ
หายใจไม่ออก
อ้าวรายงานตัวหน่อยแล้ว
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไร
นาวาคำศักดิ์ครับผมเฟส ในชมรมป้ายแดงดาวสามหกครับผม
ดาวสามหกนะ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคันนี้ ISUZU ออนิว สองพันยี่สิบ ครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนาะ
ครับ
โอเคไหนลองดับเครื่องนิดนึง
กองตันครับมัน
เหรอกล้องตันเหรอมันมันหูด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 อย่างนี้ แหมดูท่าทางเหมือนจะชอบความแรงแฮะคันนี้คันนี้เครื่องยนต์ปรับแต่งไหม
ไม่ครับเดิมเดิม
เดิมๆเลยเหรอแล้วทำไมมันเดินเครื่องแบบนี้หูดหูดหูดอย่างเงี้ย
เดิมเดิมพี่เดิมเดิม น้ำมันมันลงไม่พอ
เหรอโอ
เดิม้เดิมเดิมเดิมพี่
ย สุดยอดนะฮะ หนึ่งจุดเก้า ครับคันนี้ฮะ
เดิมครับเดิม เดิม
All New สองพันยี่สิบ ไหนลองเปิดดูหน่อยซิว่ามีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรพี่
อือหือ โอ้โหเป็นเครื่องเดิมๆนะครับอือหื
เดิมไม่ได้ทำอะไร
แรงจริงเปล่าสองพันยี่สิบอ่ะ
อ <laughs> เดี๋ยวก็รู้
ลองลองสองพันห้าตัวเก่าหน่อยนะ
โอ้ยเดี๋ยวก็รู้แหม
เดิมเครื่องยังไม่ทำอะไรเลย
โอเคอ่ะคันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนาะ ตอนแรกๆทำไมนึกออก Isuzu ได้ไงครับ
ชอบครับชอบ
ชอบใช่ไหมชอบความสวยหรือว่าชอบประหยัดหรือยังไง
ชอบอีซูแต่ก่อนเล่นเล่นเล่นเชฟ มันประหยัดกว่าครับ
อ๋อเมื่อก่อนเรามีเชฟใช่ไหมฮะอืม
เชฟครับเชฟ เชฟตัวกินครับกิน <laughs> กินเงินด้วย
กินเหรอ นะฮะอืมก็เลยหันมาซื้อ Isuzu นะครับก็เลยเล่น
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
หนึ่งจุดเก้าใช่ไหมฮะอืมทำไมถึงเลือก
ใช่
หนึ่งจุดเก้า ล่ะ
มันประหยัดดีพี่
ประหยัดใช่ไหมฮะอืมเราวิ่งงานอะไรครับ
ใช่พี่ ผมวิ่งงานเหล็กครับผม
งานเหล็ก
งานเบาๆครับผม
เหล็กเหล็กนี่มันมีเบาด้วยเหรอเหล็ก
เบาเบาครับเบาประมาณสี่ตันห้าตันเนี้ย
สี่ตันห้าตันใช่ไหมฮะโอ้โหแสดงว่าช่วงล่างนี่ต้องปรับมาตึบเลยเด้
เบา ก็ดูครับดูดูได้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 
โอ้โหนะอ่ะเครื่องยนต์นะฮะไม่ remap ไหม
ไม่ครับเดิมเดิม
อืม
กองมันตันมันถึงดังทุก
เดิมๆคันนี้ All New สองพันยี่สิบ นะครับอันนี้เรามาประยุกต์ทำเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่นี่ช่างครับวาโมดิฟาย
อืม โอ้โหสุดยอดทำทำเองเลยเหรอ
<laughs> ทำเองพี่ทำเอง
โอ้โห สุดยอดมากเดี๋ยวเราดูล้อหน้ากันนิดนึงเนาะล้อหน้าในคุ้งเท่าไหร่เนี่ยกี่บาท
ครับผม
ซื้อมาคุ้งเท่าไหร่
อ่าตัวนี้ คู่หน้าคู่หน้าหมื่นสี่ครับผม
หมื่นสี่ใช่ไหมฮะพร้อมยางใช่ไหม
ยางครับของใหม่
ยางสองสี่ห้าสี่ห้าขอบสิบแปดนะฮะโอ้โห
กำลังนิ่มครับกำลังนิ่ม
กำลังนิ่มเลยนะช่วงหน้านี่เราโหลดไหมหรือว่า
โหลดครับโหลดสองนิ้วครึ่ง
ใช้ตัวตะกับโหลดหรือว่าเราใช้โชคโหลดเอาเลย
โหลดเดิม ชกโหลด
เปลี่ยนโชคโหลดใช่ไหมฮะคุ้งประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับ คู่หนึ่งอยู่ สี่พันกว่าเอง
สี่พันกว่าใช่ไหมฮะอืม
ครับของถูกของถูกครับ อยากอยากเล่น
ใช้โช้คโหลดเนาะอืม
อยากเล่นไอรอนแต่ว่าไม่มีตังค์พี่
โอ้ไอรอนแมนใช่ไหม
ไอรอน
ไอรอนแมนหลายตังค์อยู่นะ
เอา ครับหลายตังค์ครับ
โหคันนี้หล่อมากเลยนะฮะ คันนี้คือเรามาประยุกต์ดัดแปลงแล้วก็เอามาบรรทุกเหล็กใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทำเองหมดเลย
มันยาวใช่ไหมถึงจะต้องมี
ใช่ครับเหล็กหกเมตรก็มี
หรอ
เหล็กหกเมตรยาวครับยาว
โอ้โห
เดี๋ยวมีภาพประกอบให้ดู
ดูโครงหลังคาเขาดินี่
ครับแข็งแรงแข็งแรงแข็งแกร่ง
คือต้องแข็งแรงแข็งแกร่งเลยใช่ไหม โหเหล็กหนาตึบเลยอ่ะดูดิ อือหือ
น้ำหนักรถสองตันสองครับพี่เดิมๆ
สุดยอดนะฮะนี่เดี๋ยวเก็บกระป๋องไว้ก่อนเดี๋ยวติดเซ็นเซอร์นะฮะนี่ครับก็คือ ด้านใน ด้านในคือกระบะอันนี้คือเราตีกล่องดำเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับทำเองทำเองทำเอง
โอ้โห
ลกไปหน่อยพี่สายหลัก
มันหนาเท่าไหร่เนี่ยเหล็กเนี่ย
ตัวนี้สามมิลพี่
โอ้ยสามมิล สุดยอดแล้วเราก็ใช้เหล็กอันนี้เป็นเป็นฉากเนาะครอบลงมากับตัวกระบะเลยน็อตยึดให้เรียบร้อยนะครับส่วนเสาตัวนี้เราก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้
ใช่ฉากเหล็กฉากเหล็กฉาก ครับ ใช่เสาเสาค้ำไว้พาดเหล็กยาวพี่
เพื่อจะ
เหล็กยาว
พาดเหล็กยาวอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะโอ้โห สี่ตันห้าตันแม่เจ้าคันนี้มา
เดิมครับเพลาเดิม
เดี๋ยวเราขอดูชุดล้อหลังเขานิดนึงนะฮะคันนี้ใช้เพลาเดิมเนาะ
เพลาเดิมครับขอบสิบห้าเพลาเดิม
เพลาเดิมแต่เป็นขอบสิบห้านะครับใช้ยางสอง
ใช่ครับ
สอง ห้า เจ็ด ห้าขอบสิบห้านะครับโอ้โหแม่เจ้ากระทะล้อหลังนี่เราซื้อมาคุ้งเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าตัวนี้ข้างหนึ่งมันสองพันสอง
ข้างละสองพันสองเป็นตัวหนาเลย
มันเป็นตัวหนาใช่ ใช่ครับใช่คู่คู่
เราเราเราสั่งซื้อที่ไหนอ่ะ
ก็สั่งเขาทำมาให้ครับผม
อืม
คือตามตัวนี้แหละพี่ บางทีก็ แต่มันหนาดิมันหนา
อืม
มันมันใส่ขอบสิบสี่ไม่ได้
จัดหนักมาแล้วสี่ห้าตันเอาอยู่
ห้าตันห้าครับผมเพลาลาวไปขาดเพลาแตกไปแล้วเปลี่ยนเพลามาแล้ว
เคยใส่มาแล้วนะ อ๋อเหรอเปลี่ยนเพลานี่คือใช้
เปลี่ยนเพลาเดิมใส่
อืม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 แล้วไปหาซื้อที่ไหนเพลาเดิม
ก็สั่งที่ศูนย์เขาที่ว่าเขาเปลี่ยนออกพี่
อ๋อเหรอเอ้ยศูนย์เขารับผิดชอบให้เราเหรอ
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้รับประกันใช่ครับ
เราซื้อเองมาเปลี่ยนเองใช่ไหมฮะอืมรถคันนี้ได้ปีหรือยัง
ยังครับยังกี่เดือนเองห้าหกเดือนเองครับ
ยัง ยังเนาะอ๋อโอเคโอเค
ยังครับยัง
นี่นะฮะชุดล้อหลังนะครับโอ้โหคันนี้นี่จัดหนักมาแล้วห้าตันกว่านะครับ
เพลาเดิม
โอ้ทำไมโหลดได้เตี้ยจังเนี่ยมา
โหลดโหลดนิ้วครึ่งครับใส่กล่อง
เดี๋ยวเราแอบไปดูชุดข้างใต้ท้องเขาหน่อยดีว่าชุดใต้ท้องเป็นยังไงนี่ครับรหัสดาวสามหกนะฮะโอ้โหดูเดี๋ยวให้ดูทรงก่อน ไม่สูงนะครับนะฮะท้ายไม่สูงเลย นี่
หน้าหลังเท่ากันพี่
สุดยอด ห้าตันฝาใส่ได้นะครับนะเอ๊ะกระบะขนาดนี้น้ำหนักตัวตัวรถอย่างเดียวนี่เปล่าๆนี่เท่าไหร่ไปเนี่ย
สองตันสองครับ
สองตันสอง
สองตันสอง
เพราะว่ากระบะนี้มันหนาใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ตัวนี้หนักประมาณสี่สี่
เราต้องปรับแต่งให้มันหนาขนาดนี้เลยเหรอ
มันรับน้ำหนักได้พี่รับน้ำหนักเวลาวางเหล็กวางอะไร
อ๋อคือเรามีอาชีพค้าขายเหล็กด้วยใช่ไหมครับแล้วก็บรรทุกเหล็กด้วยเพราะฉะนั้นรถเราเลยต้องปรับแต่งให้มันหนาอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ผมน้ำหนัก ครับ ใช่ใช่พี่ใช่
โอ้โหแม่เจ้าเหล็กหนาใหญ่มากเลยนะฮะอุปกรณ์ก็จะมีสายเบลต์เอาไว้สำหรับรัดเนาะ
ครับ
โอเคมาเดี๋ยวขอมุดใต้ท้องกันนิดนึงนะฮะ โอ้โหแม่เจ้า
เดิมครับไม่มีอะไรแหนบสองเส้น
มีแหนบอยู่สองแผ่นใหญ่ๆ เฮ้ย แหนบอะไรเนี่ยโอ้โห เดี๋ยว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  เปลี่ยนโช้คมาคู่หนึ่งด้วยนะครับนะฮะแต่โอ้โหทีเด็ดเลยไหนไหนดูแหนบชัดๆนี้แหนบอะไรเนี่ยอันวา
สองเส้นครับสามสิบมิล
นี่สามสิบมิลเหรอเป็นของสิบล้อเลยป่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
สามสิบมิลสองเส้น ไม่รู้รถไหนครับผมทำเองครับ
โอ้แม่เจ้าแหนบหนาสามสิบมิลเลยนะครับโอ้โห ดูดิตัวนี้น่าจะสิบสองมิล
ใช่ครับ
นี่สามสิบมิลสามสิบมิลตัวล่างมันกี่มิลไปน่ะสิบหกโอ้โหแม่เจ้า
ใช่
สุดยอด
โหลด
เฮ้อแล้วก็ใส่ตัวโหลดนิ้วหนึ่ง
นิ้วครึ่งครับ
นิ้วครึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ใส่ตัวนิ้วครึ่ง
โอ้ขนาดนี้ห้าตันฝ่าใส่มาแล้ว
ห้าตันห้าครับ
เอาอยู่ใช่ไหม
อายุครับไม่ไม่ลง
แล้วเวลาวิ่งมันย้วยมันเด้งมันอะไรไหม
ไม่ไม่ครับ นิ่ง
นิ่งกิ๊กเลย
นิ่งกริบเลยวิ่งได้
เฮ้ยเราไปเอาสูตรมาจากไหนในแบบนี้เนี่ย
คิดเองครับ
คิดเองใช่ไหม
คิดเต็มเอง
โอ้แม่เจ้าเหลือเชื่อเพิ่งเคยเห็นครับแหนบแค่สองแผ่นใหญ่ๆดูดิ โอ้โห สุดๆนะฮะคันนี้นะครับนี่นะครับหน้าการปรับแต่งรถนะครับดูเอาละกันนะฮะ แล้วแต่คนแล้วแต่สไตล์นะครับนะฮะรถใครก็รถมันครับนะฮะ
ชอบใส่ย่อพี่
สุดยอดโช้คนี่คุ้งประมาณเท่าไหร่เนี่ยโช้คบรรทุก
คู่นี้สามพันกว่าบาทเองครับ
อืมสามพันกว่าบาทเนาะ
ธรรมดาครับใช่ธรรมดา
อืมแต่เราก็ยังใช้เพลาเดิมไปก่อนใช่ไหมฮะ
เพลาเดิมครับเพลาเดิมเพลาเดิมเพลาเดิม
อืมแต่ในอนาคตมีโอกาสได้เปลี่ยนไหมฮะ
มีครับมีเพลาลอยช่างนกเพลาลอยตาดอะพี่
คิดว่า อืม โอ้โหเพราะว่าถ้าใช้เพลาลอยเราก็พูดง่ายๆว่าเรามั่นมั่นใจกว่าเนาะ
มันมั่นใจ มั่นใจกว่ามั่นใจ
โอ้โหคันนี้เอาเรื่องเนาะถ้าเราวิ่งห้าตันกว่านี่ในตอนนี้เราก็ดุยๆไปก่อนนะครับงานเรามัน
ก็ธรรมดาครับงานมันไม่ไม่ไม่หนักทุกวัน
อืม
ก็ อาทิตย์ละเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วแต่
มันมีหนักมีเบา
มีหนักมีเบา
แล้วก็งานเราเองก็คือมันไม่ได้ด่วนใช่ไหมฮะไม่ได้ทำเวลาอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่ขับเรื่อยๆขับเรื่อยๆไม่ทำเวลา
อืมมันก็รับไหวใช่ไหมฮะแต่แต่ขนาดว่ารับไหวแล้วไหวนี่เพลาเก่าก็เรียบร้อยไปแล้ว
ใช่รับไหว เอาไปแล้วครับผมเปลี่ยนใหม่ชุดหนึ่งแล้ว <laughs> เปลี่ยนไปอีกชุดหนึ่งแล้ว
โอ้โห อืมเนาะเนี่ยนี่นะฮะในการปรับแต่งรถนะฮะคันนี้ถือว่าสุดจริงๆนะครับนี่ให้ดูแหนบชุดหน้าแม่เจ้า
สองเส้น
สุดยอด โอ้โหดูดิ
สองเส้นครับห้าตันห้า
เฮ้อ
คิว
อันนี้ติดตั้งที่ไหนมาทำเองเลยเปล่าเนี่ย
ทำเองครับผมช่างวาโมดิฟาย
โอ้โห เหลือเชื่อเลยดูดิแหนบเขาใหญ่มากนะฮะหนาตึบเลยอ่ะ โอ้สุดๆครับคันนี้นะฮะโอ้โห ทุกวันนี้เราก็วิ่งงานเป็นของเราเอง
ใช่ของเราเองครับพี่ทำเป็นของเราเองบางวันก็ไม่มีงานก็อยู่บ้าน
ทำธุรกิจเป็นของเราเองใช่ไหมฮะ อืม สุดยอดสุดยอด
แต่ ช่วงนี้งานเยอะอยู่ งานเยอะก็วิ่งประจำ
อืม เราก็เหมือนเป็นพ่อค้าที่ซื้อเหล็กแล้วก็เอาขายเหล็กก็คือเหล็กเหล็กเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ อ่า เหล็กเก่าเหล็กใหม่มีหมดครับ
เหล็กเก่ามีเหล็กใหม่มีหมด
ได้ครับสั่งได้ครับเหล็กเก่าเหล็ก
เรามีร้านเป็นของตัวเองเลยใช่ไหมครับ
มีร้านครับผมถ้ามีเข้าโรงงานได้
โอ้ โอเคงั้นฝากเบอร์โทรนิดนึงถ้าใครมีเหล็กจะขายให้เราหรือจะซื้อเหล็กฝากเบอร์โทรไว้ได้เลย
ใช่ ฝากเบอร์โทรครับผมศูนย์หกสาม
อืม
ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ห้าเก้าแปดวาครับ ชื่อวาระยอง
อืม จะยองนะฮะ
อ่าเฟสนาวาคำศักดิ์
อืม
ครับผม
ใครจะซื้อเหล็กใครจะขายเหล็กนี่ก็บอกได้
ใครจะซื้อเหล็ก ซื้อเหล็กขายเหล็กได้หมดครับทั้งซื้อทั้งขายครับ
โอเค อ่ะนะฮะนี่แหละครับสายงานบรรทุกเหล็กนะครับ ISUZU ออนิว สองพันยี่สิบ นะฮะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้าครับ
หนึ่งจุดเก้าไหวพี่ไหวไหวไปไม่ลงเขาไหว
สุดยอดนะฮะ อือหือ
เดิม
ถือว่าเขาแต่งรถได้ไม่ไม่ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าสไตล์ในการบรรทุกเขานี่ระดับ ห้า ตันก็บรรทุกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ รถบรรทุกอีกหนึ่งคันที่จะพามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องวามากๆเลย
โอเคครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมนะครับก็ถ้าใครจะซื้อเหล็กขายเหล็กก็ติดต่อน้องวาได้เลยนะครับนะฮะสำหรับรถคันนี้บริการซื้อนี่คือเราสามารถวิ่งไปซื้อได้ถึงที่ได้
ได้ถึงที่ครับผมซื้อถึงที่ส่งถึงที่
อ่าใครจะให้ไปส่งก็ส่งได้ถึงที่ใช่ไหมราคาก็โทรมาคุยกัน
ครับใช่ส่งถึงที่ราคาคุยคุยกันคือตกลงกันโอเคก็ ส่งถึงบ้านหน้าบ้านเลยครับผม
โอ โอเคนะก็ถือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจคนหนึ่งก็ว่าได้นะครับโอเคขอบคุณมากๆเลยนะฮะนี่นะครับ หนึ่งจุดเก้า เดี๋ยวผมจะหมุนรอบๆให้เพื่อนๆได้ดูทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้แหนบใหญ่มากแล้วก็ทรงเขาสวยด้วยนะครับอืม เป็นการต่อเติมมีแค่หัวเก๋งขึ้นมานิดนึง
ครับเป็นกระบะข้างใน
แล้วก็ด้านในกระบะก็ทำให้กระบะหนาๆนะครับ เห็นไหมฮะเออสวยมากนะครับ นะแค่นี้ก็หาเงินได้แล้วครับนะฮะสุดยอดเลยโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ bye bye รักนะจุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ